ผมไปเจอทฤษฎีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ อยู่ใน Facebook นะครับ แกบอกว่า ถ้าอยากจะรู้ว่าเราเนี่ยสกัดทองเก่งหรือยังนะครับ ให้เอาทองคำนะครับไปละลายด้วยกรดนะครับแล้วก็ตกกลับมา3ครั้งนะครับ เอาทองคำนะครับไปละลายด้วยด่าง แล้วก็ตกตะกอนกลับมาอีก3ครั้งนะครับเพื่อนๆนะทฤษฎีนี้น่าสนใจมากนะเดี๋ยววันนี้เรามาวิจัยกันนะครับว่า มาดูว่าช่างเก่งเนี่ยเก่งหรือยังนะครับนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาทองคำตัวนี้เป็นทองคำนะ 0.49 นะครับ ไปละลายนะครับด้วยสารละลายตัวนี้เนาะ เอาไปละลายเดี๋ยวเอาใส่ไปเลยตัวนี้สารละลายนะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวรอมันละลาย แล้วช่างเก่งก็จะเอาทองคำที่ละลายแล้วนะครับ มาใส่ในน้ำ ตัวนี้เป็นน้ำปนโลหะอยู่นะ ปนเหล็กปนทองแดงปนดีบุกด้วยนะครับนะ แล้วก็ปริมาณน้ำนี่จะเยอะนะครับเราไม่สามารถที่จะตกตะกอนได้นะเราต้องทำตะกอนรวมขึ้นมาก่อนเนาะแล้วก็มาแยกด้วยกรดอีกทีหนึ่ง ช่างเก่งจะเพิ่มความยากเข้าไปก็คือเอา ทองที่ละลายแล้วนะครับมาเทใส่น้ำที่ ปนโลหะอยู่นะครับ จำลองเหมือนงานแก้เลยนะครับนะเราจะกู้ทองคำนะครับจากน้ำเคมีเก่าตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเทตัวนี้ใส่ตัวนี้เนาะแล้วก็แก้นะครับกู้ทองคำออกจากน้ำเคมีตัวนี้ด้วยนะครับนะเพิ่มความยากเข้าไปด้วยนะเพื่อนนะ เดี๋ยวผมก็จะรอ ทองคำละลายนะครับตัวนี้นะ รอทองคำละลาย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะสามารถ กู้ทองกลับมาได้หรือเปล่า กู้ได้ เต็มจำนวนไหมนะครับตัวนี้ 0.049 นะครับเกือบ 0.5 เนาะเม็ดที่แล้วที่เราสกัดนั่นแหละ เดี๋ยวมาดูกันครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้นะครับทุกคนสารละลายของเรานะครับก็ เริ่มทำปฏิกิริยากับทองคำของเราแล้วนะครับเกิดการ เดือดอย่างรุนแรงนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับ รุนแรงมาก เราก็จะปล่อยให้ทองคำละลายจนหมดเนาะ เดี๋ยวรอทองคำละลายหมดก่อนนะครับเราก็จะมาเทใส่ น้ำที่มันปนโลหะตัวนี้นะจำนวนมากๆนะครับ วิธีนี้นะครับสามารถที่จะแก้ได้ ทุกน้ำนะครับสมมติเพื่อนๆเก็บน้ำตัวนี้ไว้เนาะ อาจจะเป็นน้ำ ER เก่านะครับหรือว่าน้ำเคมีที่ทำแล้วไม่ได้ทองนะครับเก็บสะสมมาเป็น 1,000 2,000 ลิตรนะครับถังใหญ่ๆเลยนะครับสามารถ แก้ได้นะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเราก็จะรอนะครับ รอจนทองคำละลายหมดนะครับเพื่อนๆนะ และหลังจากที่เราละลายทองคำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะ สิ่งแรกนะครับที่ เราต้องทำนะครับก็คือ เช็คก่อนนะครับว่าในน้ำมันมีทองไหมนะ ท่านเพื่อน ละลายทองคำแล้วเนี่ย ต้องเช็คดูก่อนนะครับว่า ในน้ำเนี่ยมันมีทองจริงหรือเปล่าเนาะเราจะได้ไม่หลงทางเนาะเผื่อเราเอางาน ไม่รู้ว่ามันมีทองหรือเปล่าเนี่ยมาทำนะครับ จะวางไว้ยังไง ใช้เป็นไฮดราซีนหรือว่า สแตนนัสคลอไรด์ก็ได้นะครับตัวนี้เป็นสแตนนัสนะ ถ้าหยดลงไปเป็นสีดำนะครับแสดงว่าน้ำมีทองนะครับเพื่อนๆนะเราค่อยไป ขั้นตอนต่อไปเนาะ นี่เปลี่ยนเป็นสีดำนะครับในน้ำมีทองคำแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมนะครับ จะเอา ทองคำที่ละลายแล้วนะครับ เทไปในน้ำตัวนี้นะน้ำตัวนี้เป็นน้ำโลหะนะครับ มีทั้งทองแดงมีตะกั่วปนด้วยมีเหล็กปนด้วยเนาะ แล้วเราจะกู้คืนกลับมาด้วยวิธีการ ทำตะกอนรวมนะครับเพื่อนๆนะ ตัวนี้นะเทลงไปปุ๊บนะครับ ทองคำของเรานะครับก็จะไปรวมปนอยู่กับโลหะนะครับเห็นไหมนี่นะครับ ปนกันมั่วซั่วไปหมดเลยทีนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะกู้คืนจากน้ำเคมีเก่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะ วิธีการเนาะ ก่อนที่เพื่อนๆจะ สามารถแก้น้ำแบบนี้ได้นะเพื่อนๆต้องสกัดเป็นก่อนนะครับหนึ่งต้องลอกทองด้วยด่างเป็นนะครับสองนะครับ สกัดทองด้วยกรดเป็นเนาะ แล้วการกู้น้ำเนี่ย เพื่อนๆถึงจะสามารถทำได้อย่างง่ายเนาะ นะครับ วิธีการนะครับผมก็จะ ทำตะกอนรวมตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ ให้มันย่อส่วนเนาะตัวนี้น้ำมันเยอะสมมุติว่าเราเก็บน้ำไว้เนี่ยเป็นถังใหญ่เลยนะครับ200ลิตร300ลิตรเนาะมันมีทองปนอยู่เยอะนะครับเราก็ต้องย่อส่วนก่อน ทำตะกอนนะครับเพื่อนๆต้องทำตะกอนเป็นด้วยนะถึงจะทำได้ทำตะกอนรวมขึ้นมาปุ๊บนะครับแล้วก็เอาตะกอนตัวนั้นนะครับมาแยก แยกโลหะออกด้วยกรดนะครับให้มันเหลือแค่ทองคำจากนั้นก็เอาทองคำเนี่ยไปละลายด้วย AR แล้วก็ตกตะกอนคืนกลับมานะครับ3ขั้นตอนแค่นั้นเองนะ เดี๋ยวผมจะ มาลองทำให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะ ตัวนี้ก็เป็นขั้นตอนการทำตะกอนรวมนะครับ น้ำมันเยอะเนาะ น้ำมันเยอะเสร็จแล้วเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ตกตะกอนกลับมาได้เลยนะครับเราต้องทำตะกอนรวมขึ้นมาก่อนแล้วก็มาแยกตะกอนนะครับด้วย เคมีนะครับแล้วค่อยเอาทอง ตะกอนทองที่ได้เนี่ยไป AR แล้วค่อย ตกตะกอนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะ มันก็เป็นวิธีการแก้เนาะ หลังจากที่เราได้ ตะกอนมาแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จะเอามากรองก่อนเนาะรอบแรกนะครับ กรอง ยุ่งยากนะเพื่อนนะ <laughs> ไม่เหมือนสกัดใหม่นะครับ ค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ ถ้าจะให้ดีเนี่ยอย่าทำให้ได้แก่นะครับ สกัดใหม่นี่ง่ายละ เดี๋ยวหายตอนเทน้ำออกเทน้ำเข้าก็หลุดไปแล้วเนี่ยนะครับ หกบ้างหลุดบ้างนะครับ มันก็อาจจะกลับ มาไม่ได้ 100% นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตนะน้ำมันใสเลยนะเวลาเราทำตะกอนขึ้นมานะครับ ถ้าน้ำยังไม่ใสเนี่ยแสดงว่า โลหะยังออกไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ กรองให้จนหมดเนาะ แล้วค่อยมาเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปครับ